ถึงแล้วครับ ตลาดศรีสวัสดิ์สาย4เดี๋ยวเรามาหาซื้อไก่บ้านวันนี้ครับ มื้อเย็นจะมีเมนูไก่บ้าน อ่ะ อันนี้บรรยากาศตลาด บรรยากาศภายในตลาดครับ เราไปหาร้านไก่บ้าน หาร้านไก่ก่อน ไก่บ้าน โอ้ ตัวเบลเลอร์เลย ไก่บ้านเรา โอ้โห
ได้ครับ
เลือกซื้อไก่บ้านครับ
เอามาส่งสิมันมีเครื่องในน้ำมันบอก เด็ดเดียวไก่อีกนะ
อันนี้เป็ดใช่ไหม
ใช่
ตัวใหญ่แล้วอันนี้ไก่ครับ
เป็ด
ไก่บ้าน
ใช่ นี่แหละเขา เอาไป
กี่โลนะต้อม
โลเท่าไหร่ โล2 โล 3
2 โล 3โอ้ตัวนี้2 โล 3ครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดเผ็ดเท่าไหร่นะ
460บาท
สี่ร้อย
460 บาท
อ๋อ เราจะเอาไปผัดเผ็ด นี่ก็คือ เอาเครื่องในออกมานะครับ
ไก่บ้านแท้ๆ อันนี้ เคยโดนหลอกร้านอื่นไม่ใช่
อันนี้ไก่บ้านแท้ๆแล้วดูแล้วนะเหนียวเหนียวเลย
เออ
ตัวเมื่อกี้เนี่ยครับ460 บาทนะครับ อันนี้เราเอาเครื่องในออกเรียบร้อย สับแล้วครับ
อันนี้มารับช่วงต่อแม่ ที่เคยขายอยู่เนี่ยมาครับ เอาไปทำไก่ใต้น้ำอย่างเงี้ยเนื้อมันจะยังคงอยู่แล้วก็แบบ
มันจะไม่เละเหมือนไก่พันธุ์
มันจะไม่เละ
ไก่พันธุ์ผมก็ไม่โอเคหรอก
เหนียวๆนะยิ่งถ้าเป็นไก่ชนนะไก่ผ่านสังเวียนมานะพี่นะ ว่าชนแพ้มาแล้วเขาโละอ่ะนั่นน่ะอุ้ยของดีเลย
กว่าไก่พันธุ์ประมาณ2 เท่าเลยเนาะ
เออใช่
แค่ครึ่งหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครบ1ตัว เราไม่ได้แค่เนื้อไก่ครับ เราจะได้เครื่องในไก่ด้วยนะครับ นี่พี่เขาล้างให้ เราอยู่ตลาดอะไรนะตลาดศรีสวัสดิ์ครับ
ศรีสวัสดิ์สายสี่
พุทธมณฑลสาย4นะครับ เป็นร้านเดียวนะครับ ที่ขายไก่บ้านนะครับ ร้านนี้เท่านั้น ในละแวกนี้เลย ไก่มาจากราชบุรีนะครับ มีหลายไซส์นะ ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ เลือกเอานะครับ แต่การันตีว่าไก่บ้านแท้ๆ วันนี้เรา บรรลุ mission ครับ เราเน้นแค่ ได้ไก่มาก็โอเคแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ได้ไก่มาเรียบร้อยกลับบ้านเรา เราก็ได้วัตถุดิบเราก็แว้นกลับครับ เดี๋ยวไปดูเมนูกันว่าทำอะไรกัน นี่ครับสายสี่ ตลาด อันนี้นะครับไก่ที่เราซื้อมาเมื่อกี้ตอนนี้คือเลาะเนื้อกับกระดูกออกหมดแล้ว สุดยอดนะครับเมื่อกี้ที่เขาสับมาให้เนี่ยมันใช้ไม่ได้ต้องมาทำใหม่เดี๋ยวเรามาดูกระบวนการ
สามชั้นทอด
อันนี้คือสามชั้นทอดครับโอเคเดี๋ยวเราดูว่าเป็นยังไงอันนี้คือนอกเหนือที่ผมไม่รู้นะว่าจะมีเมนูนี้นะครับ แต่เราจะมาเน้นเมนูไก่นี่ครับ
เรียบร้อยแล้วให้มีการพูดด้วยนะ
อันนี้คือเด็ดใบกะเพรานะครับวัตถุดิบ
อันนี้โหระพาค่ะ
อ๋อโหระพาโหระพาโอเค อันนี้ใบกะเพราอันนี้โหระพา อันนี้ไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับ
อ่า
จุดแก๊สโอเค
น้ำมันค่ะ
เติมน้ำมันลงไปนะครับ อันนี้เมนูอะไรนะครับอารัต
ผัดเผ็ดไก่บ้านค่ะ
ไก่ ผัดเผ็ดไก่บ้านนะครับโอเคครับ
ค่ะ
อันนี้พริกแกง
พริกแกงสำเร็จ
หัวใจสำคัญคือพริกแกงเนาะใช่ไหมครับพริกแกงต้องดี ลงไปแล้วครับพริกแกง ใช้อันนี้ไฟแรงแล้วใช่ไหมครับ ไฟแรงไฟแรงโอเค เราผัดพริกแกงก่อนนะครับ พริกแกง ไก่อันนี้ที่เราไปซื้อมานะครับเมื่อกี้นะครับ2 โล 3 ขีดนะครับ ไก่บ้าน เอาละครับใส่ไก่แล้วครับ กลิ่นมาแล้วครับกลิ่นออกมาแล้วครับ ไก่ใส่ลงไปหมดเลยนะครับ2 กิโล มาแล้วครับจามกันแล้วครับแม่ครัวจามกันแล้วครับ
โกอีกต่างหากไม่โก
ช่างภาพก็จามแล้วครับ รอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ใจเย็นๆนะครับไก่2 กิโล
มามิ
อ๋อใส่อูมามิไปนิดหน่อยครับ
อือฮึค่ะ
เดี๋ยวเรารอใส่
ประมาณ
ผักอันนี้
ยังค่ะอีกนาน
นี่ครับเรา หลังจากที่เราคั่วมาประมาณ10 กว่านาทีเราก็ใส่ผักอันนี้คือกะเพราใช่ไหมครับ
กะเพราค่ะ
กับเรียกกะเพราควายใช่ไหมอะไร
ใช่
กะเพราควายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นกะเพราควายคือ
มันหอม
อ๋อมันหอมกว่า
หอม
แล้วเราต้องผัดต่อไปอีกประมาณสัก
ใช่
พักหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ ผัด
ดูนะครับนู่นกระทะนู้นก็จะเป็นหมูสามชั้นทอด อันนี้ก็จะเป็น คั่วไก่ พริกแกง
แต่กลิ่นกะเพรามันหอมนะคะหอมมันใบยี่หร่า
ก็จะหอมจริงๆครับ
เนาะ
หอมเหมือนใบยี่หร่าครับ
ค่ะ
สุดยอด เดี๋ยวเราดูตอนหน้าตาตอน เสร็จแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราชิมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง
นางร
เข้ามาก็จบเลยป้าเอ้ย
มาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่คือนี่จากไก่2 กิโลเหรอ
ยัง
อ๋อโอเค
ำจานแรกจานแรก
เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะครับ
โต๊ะสองค่ะโต๊ะหนึ่ง
อันนี้สามชั้นครับ
โอ้โหมีสามชั้นทอดด้วย โอ้โห
ไปไหนไม่รอดแล้ววันนี้ครับ เพื่อนๆ ไปไหนไม่รอดแล้ว ปล่อยพี่เกิ้ลเข้าไปตาม <laughs> นี่ครับเพื่อนๆ นี่นะ เอาน้ำราดลงมาอย่างนี้
จริงเหรอหม้อใหญ่เลย
แล้วก็นี่
เพราะว่าถ้าพี่ทำ
โคตรเด็ด
ร้านนี้นะไม่ใช่ร้านนู้น ร้านข้าวมันเดือด
สุดยอด